นี้มาร่วมงานเปิดตัว
ครับ
บริษัท CLAAS ที่จะตั้งดร.อ้นเป็นเอเย่นต์
ครับ
เออ
แล้วยังไงฮะกับดร.อ้นกับโปรเจกต์นี้ครับ
ก็คิดว่า
ในฐานะประธาน ห้าศูนย์ห้า <laughs> เล่าให้ฟังหน่อยครับ
<laughs> ก็ มันเป็นเรื่องที่ยาก มันเป็นมันมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทย
เออ
การที่จะเป็นเอเย่นต์สมัยก่อนเราก็แค่ อาเงินอาศัยเงินสี่ห้าร้อยล้านไปซื้อรถมาโชว์แล้วก็ขายไป
อ่า
แต่อันนี้เนี่ยเราต้องดูแลต้องซ่อมแซม ต้องคล้ายๆว่าบำรุงรักษาได้
อ๋อมันต้องรู้จริงด้วยนะฮะ
แล้วอันนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ ใช่มันเป็นเทคเทคโนโลยีใหม่ของจากจากเยอรมัน เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยด็อกเตอร์นะครับเท่ากับเป็นกรรมกรคนหนึ่งนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก
อืมอืมคิดว่าตลาดตลาดบ้านเราโอเค
อืม ตลาดบ้านเราเนี่ยมันยังไงก็ต้องเปลี่ยนบ้านเรายังไงต้องเปลี่ยนการใช้ที่ดินแปลงใหญ่ ต้องใช้รถใหญ่เวลาต้องสั้นลงในการทำงาน
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเราจะไปขืนใช้ เอ่อแบบเก่ามันก็ใช้จำนวนคนเยอะ อันนี้รถคันหนึ่งมันมันมันทำงานได้เนี่ย เอ่อถ้าสมมติว่าเราตัดเนี่ยวันหนึ่งวันร้อยสองร้อยไร่อย่างเงี้ยมัน
อืม
มันได้เปรียบ
เห็นบอกว่าโอ้โหลดต้นทุนมหาศาลใช้คำว่ามหาศาล
ใช่ครับมหาศาลเลยครับ แล้วเราซ่อมได้เองซึ่งในอนาคตถ้าเป็นไปได้ ถ้าบริษัทเขาคาดเขาจะลงทุนในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะได้ผลิตอะไหล่อยู่ที่ประเทศไทยซึ่งจะสร้างผล
อ๋อมี
สร้างรายได้ให้กับประเทศ
ต่อยอดตรงนั้นไปด้วย
ใช่ถ้าสามารถต่อรายต่อยอดตรงนี้ได้ก็จะเป็นผลดีต่อประเทศชาติของเรา คงไม่ใช่แค่ประเทศไทยหรอกอาเซียนอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็ขายสิบประเทศเราขายได้
โอ้โหนี่มองการไกลหลาย step เลยนะ
มันอัน <laughs> มันอยู่ที่ตลาด
สุดยอดเลยห้าศูนย์ห้า
<laughs> ด้วย
อันนี้เหมือนการเสริมทัพที่จะช่วยเกษตรกรแล้วก็พอดี
อยู่
มองเรื่องธุรกิจอาหารที่ไทยเราหรือโคราชเราเนี่ยจะเป็นครัวโลกมองขนาดนั้นเลยป่ะเนี่ย
ต้องต้องเป็นอย่างนั้นครับโดยเฉพาะศักยภาพของประเทศเราเนี่ย
โดยเฉพาะ
สูงมากประเทศไทยในศักยภาพในการผลิตอาหารเนี่ยสูงมาก
อืม
เพราะฉะนั้นแรงงาน ในการที่จะมาผลิตแบบตัวใครตัวมันแบบเดิมเนี่ยน่าจะลำบาก ก็ต้องเพิ่มผลผลิตโดยใช้อุตสาหกรรมหนัก อุตสาหกรรมหนักนี่จะช่วยให้ลดเวลา ลดค่าใช้จ่ายเพิ่มผลผลิตอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า ประเทศไทยเป็นครัวของโลกเนี่ย เอ่อเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงแล้วรัฐบาลเองก็สนับสนุน
เรื่องจริง
โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเกษตรกรเนี่ย มีที่ดินสักห้าไร่สิบไร่เอามารวมกันเป็นผืนใหญ่
ใช่ใช่
เป็นผืนใหญ่
อืมอืม
อ่าสามสี่ร้อยไร่อย่างเงี้ย รัฐบาลก็จะช่วยช่วยได้ถูกต้อง เพราะเขาช่วยได้ไร่หนึ่งเนี่ย
อืม
ในการบำรุงรักษาดินในการทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะช่วยช่วยได้เยอะรัฐบาลก็ทำงานง่าย เพราะฉะนั้น
อืมโอ้
คำว่าครัวของโลกของประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องจริง
แสดงว่า โปรเจกต์นี้ก็มา support ในเครือของ ห้าศูนย์ห้า อยู่แล้ว
ทำอยู่แล้วครับ ทำอยู่แล้วเพราะเราตัดหญ้า
แล้วมีการวางแผนอย่างเป็น step นะ ถ้าฟังจากคุณตามองตรงนี้แล้ว
อืม
โจทย์นี้ไม่ผิดหวังเลย ครับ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 
<laughs> ขอบคุณครับ หวังว่าอย่างงั้น หวังว่าอย่างงั้น
ครับครับโอ้
วางแผนไม่รู้จะ
โ
<laughs> หวัง
ได้ขนาด
หสุดยอดนะ
ว่าอย่าง
ไหนก็
ครับครับครับ
<laughs> หวังว่าอย่างงั้นครับ
ครับครับ
ได้
เออ
ครับ
ขนาดไหนก็ค่อยๆเนาะ
เออ ครับ
ครับครับ
เพราะว่า
หวังว่า <chuckles>
ก็คงต้องใช้เวลานิดนึง <chuckles>
อา คงต้องใช้เวลา
แล้วแล้วมองว่าตอนนี้พอมันเป็นจังหวะที่โควิดมันเริ่มลดเราสวนเลยใช่ไหม
จริง ๆแล้วเนี่ยโควิดมามันก็ไม่มีผลอะไรต่อ
คิดว่าคิดว่า ไม่มีผล
ต่อการทำงาน
ยิ่งมีโควิดยิ่งต้องรีบหรือเปล่า
ครับ ยิ่งมีโควิดยิ่งต้องทำ ทำงาน เพราะว่าเรา เราจะไปรอให้มันเลิกอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าการ การทำงานเนี่ยก็ต้องหาโอกาสทำ รักษาตัวไปด้วย ทำไปด้วย รักษาตัวไปด้วย ทำไปด้วย พอหลังจากส่างซา ขณะนี้เนี่ยเราคงอดพูดถึงสงครามยูเครนกับรัสเซียไม่ได้ จริง ๆ แล้วเนี่ย ทรัพยากรของโลกเนี่ยไม่ได้ขาดแคลนแต่มันเป็นการปั่นราคาของมหาอำนาจของโลกเท่านั้น
ครับ
สำหรับผมมอง
ครับครับ
สำหรับผมมองเป็นการสร้างมูลค่าให้ตัวเองทำแล้ว เอ่อ ซึ่งเป็นการ ผมขออนุญาตใช้คำว่ามัน เอ่อ ต้องพึ่งตัวเอง โดยเฉพาะประเทศไทยต้องพึ่งตัวเองให้มาก
เรากำลังจะพลิกเป็นเมืองเกษตรเป็นเมืองอาหารจริงๆ
ครับ
เข้าสู่ยุคตรงนั้นแล้วใช้นวัตกรรมเข้ามาจัดการ
ใช่ครับ แล้วโดยเฉพาะพลังงานสีเขียว อะไรอย่างเงี้ย มันต้อง เราต้องรีบจัดการ โดยเฉพาะใช้พลังงานแดด พลังงานลมที่จะมาเสริมศักยภาพของประเทศ ซึ่งคิดว่าเรา อันนี้ก็เป็นแค่ก้าวแรก ซึ่งคงจะต้องอาศัยเทคโนโลยีจากหลาย ๆ ประเทศมาช่วย